ขอต้อนรับและก็นำพาคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศรายการรอยยิ้มสุขภาพกับผมหนุ่มยศสุนทรนะครับวันนี้เดินทางมาที่อำเภอคำตะกาจังหวัดสกลนคร พบปะกับคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับเป็นไมเกรนหลังจากกินสมุนไพรข้าวตองไปแล้วผลตอบรับดีขึ้นหน่อยหลายส่ำใดวันนี้เฮาสิมาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะแม่ขายก๋วยเตี๋ยว นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับหนุ่มยศสุนทรก็อยากจะขอเชิญน้องดีเจสายฝนแนะนำตัวและก็ทักทายคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะดีเจสายฝนค่ะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สมบูรณ์เรดิโอ พร้อมกับ เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ ชัยวัฒน์โปรโมชั่นค่ะ นะคะมื้อนี้ได้มาพบพ้อกับคุณแม่บรรจงนะคะ บ้านหนองพอกเนาะ ค่ะ นะคะผู้เพิ่นนะคะ มีประสบการณ์ทางด้านการดื่มสมุนไพรข้าวตองมื้อนี้จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์พร้อมกับพี่หนุ่มหนุ่มยศสุนทรค่ะ
ครับผมก่อนอื่นก็ขอเชิญคุณแม่แนะนำตัวเจ้าของก่อนนะครับชื่อหยังก็ครับ
ค่ะ ชื่อคุณแม่บรรจง สุภาดีค่ะ
แม่หยังเกาะ
บรรจง สุภาดีค่ะ
แม่บรรจงนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับแม่
ห้าสิบสองปี
ห้าสิบสองปีเนาะอยู่บ้านเลขที่หยังครับเนี่ย
ค่ะ บ้านเลขที่เจ็ดหมู่แปด
หมู่บ้าน
โพนทอง
อ่าบ้านโพนทองบ่
จ้ะ
ครับผมตำบล
นาแต่
อำเภอ
คำตะกา จังหวัดสกลนคร
จังหวัดสกลนครเนาะนะครับปกตินี่ประกอบอาชีพหยังก็ครับ
ค่ะ ทำนา
เฮ็ดนาครับแล้วก็มีอิหยังเกาะเฮ็ดอิหยังอะ
จ้ะ อ่า ขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยว
อ่า อาหารตามสั่ง
ครับ อาหารตามสั่งนำแม่นบ่ฮะ
ค่ะ
เออนะครับเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับมีปัญหาสุขภาพอิหยังแหน่ก็ครับ
ก็ปวดหัวนี่แหละจ้ะปวด
ปวดหัว
ปวด ปวดหัวแล้วก็เป็นวินพร้อม
เป็นวิงเป็นเวียนนำอืม
ทั้งกระโตนี่ก็สิเจ็บขา เจ็บขาขึ้นมาหาแอวนี่ขึ้นมา
เจ็บขาขึ้นมาหาแอว
จ้ะ
เออ
ด้านขวามันจะเป็นไปหมดเลย มันชาขึ้นมาเจ็บไปหมด
เฟียงขวา
ค่ะเป็นหมดเลย
โอ้ ครับปวด
ขึ้นมาหัว
เจ็บปวด
เทิงหัวเลยจ้ะ
ฮอดถึงหัวกากเลยบ่
จ้ะ
ปวดแห้งบ่ครับนี่
ปวดแรง แรงจนทนบ่ไหวพู้นบางมื้อ
แห้งจนทนบ่ไหวบางมื้อทนบ่ไหวเฮ็ดจั่งใดครับบัดนี้
ทนบ่ไหวก็ต้องไปหาหมอ
อืม
ไปหาหมอก็ บางทีเพิ่นก็เอายาไมเกรนให้กิน บางทีก็ไปหาซื้อยากินเอง
อืมครับ ก็ได้หายากินเองนำเนาะ
ค่ะ
ครับ
หากินเอง
เป็นมาประมาณจักปีแล้วอาการปวดของเฮาเนี่ย
ปวดหัวนี่ประมาณได้สองปีแล้ว แต่ปวดเป็น เป็นเป็นหายหาย เป็นเป็นหายหาย แต่ว่าที่เจ็บขาขึ้นมาหาอันนี้หั้น เป็นห้าปีหกปีแล้ว แต่เป็นมา
ห้าปีหกปีโอ้ก็โดนเติบ
เป็นมาโดนแล้ว
ครับบัดนี้สรุปแล้วนะครับเวลาเฮาไป อ่าไปหาหมอนี่นะครับเพิ่นบอกว่าเฮาเป็นหยังล่ะครับแม่
บอก บอกมีแต่เพียงว่าเป็นทำงานหนัก เส้นเอ็นตึงแค่นั้นล่ะ อันที่เราเจ็บนำขานำแข้งนี่
อืม แล้วถ้าเกี่ยวกับหัวเฮาล่ะครับ
หัวนี่บ่ เพิ่นก็ว่า เกี่ยวกับเส้นประสาทแบบมันตึงเครียดแบบเราคิดหลายเพิ่นก็เว้าไปตามหมอเพิ่นนั่นล่ะ
อืม ครับ สรุปแล้วนี่เราเป็นโรคอิหยังครับ หมอว่า
สรุปแล้วเพิ่นก็ว่าเป็นเป็นไมเกรน
เป็นไมเกรนเนาะ เออ ครับ แล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดนะครับ จั่งได้มารู้จักกับสมุนไพรคาวตองได้ครับ
รู้จักนำวิทยุนั่นแหละ
นำวิทยุบ่ เออ
ค่ะ
ฟังจากไสเกาะครับ
ฟังจากนี่ล่ะหนุ่มมันไอ้นานหยังเกาะ
ชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์
อ๋อหนุ่มชัยวัฒน์บ่ครับ <laughs> ครับ
คุณชัยวัฒน์ค่ะ คุณชัยวัฒน์
เพิ่นเว้าสู่ฟังจั่งใดนะครับ จั่งได้เปิดใจครับ
เพิ่นก็เว้าในวิทยุเรื่องนั้นเรื่องนี้โรคนั้นโรคนี้ก็ฟังที่ อั่น เพิ่นเปิดสปอตคุณยศสุนทรเว้าแหน่นะ
อ๋อครับ
ก็ฟังเบิ่ง เอ๊ะ ว่าผู้เพิ่นเป็นคือเป็นหลายโรค แนวเพิ่นเป็นก็หั้งเป็นหลายกว่าโตหั้นนะ
อืม
ฟังเบิ่งคือ แต่กูเป็นแค่นี้กูสิบ่หายบ่หั้นน่ะ มันก็ทรมานอยู่เป็นจั่งซี้ก็ทรมานหลายเติบนะ
อ้อ ครับ เป็น เป็นมาหลายปีแล้ว
เป็นหลายปี
เออ ก็เลยลองเอามากินเบิ่งซี้บ่ครับ
ก็ลองตัดสินใจลองเบิ่งว่า อื้อ
ครับ
จั่งใดกูก็ต้องลองให้ได้หั้นนะ
ครับ บัดนี้พอเอามากินแล้วนะครับมันมีอาการซูนอาการกระทุ้งจั่งใดแหน่บ่ครับใหม่ใหม่
ก็ กินขวดแรกบ่ กินขวดแรกบ่มีอาการหยังเลย
บ่มีอาการหยังเลย
บ่มี แบบว่ามันสิหายไปเลยหั้นนะ
บ่มีอาการไหล่บ่ครับ
บ่ บ่มีอาการ แต่ว่าท้องนี่สิ สิเข้าห้องน้ำสิปกติ สะดวกกว่าแต่เก่าอยู่
อืม
แต่ว่า แต่ว่าแบบสิมีต่อต้านแบบว่าเจ็บหั้นปวดนี่สิบ่เจ็บ
บ่เจ็บ
บ่
เกี่ยวกับหัวเราซี้ล่ะครับ
ก็บ่เจ็บบ่ปวดแบบ
บ่เจ็บบ่ปวดเลยบ่
แบบคือหายไปเลยหั้นนะ
เออ
นำขานำแข้งนี่ก็คือหายไปเลย
ครับ
บัดนี้อยู่มาก็ว่ามันดีคัก โอ้ ดีอีหลี
อืม
บัดนี้ก็ตัดสินใจโทรไปว่าให้เพิ่นเอามาให้อีกหั้นนะ
ครับ ขวดที่
ขวดที่สอง
ขวดที่สองแล้ว
บัดมากินขวดที่สองบัดนี้ปวดหัวบาดนี้
เออ อ๋อ คือมาไล่ขวดที่สอง
จ้ะ
อืม
มากระทุ้งขวดที่สอง
ปวด ค่ะ
เออ
ปวดนี่ปวดทนบ่ไหวจนพู้นละได้ไปหาหมอ
ครับ
ไปหาหมอโรงบาลเลย
เออ
ไปเพิ่นก็ว่าไมเกรนกับ อั่น ความดันขึ้นหลายว่าซั้น
ขึ้นหลาย ครับ แล้วบัดนี้ปวดอยู่โดนบ่ครับ อาการปวดขวดที่สองนี่
ปวด ปวดอยู่ประมาณสองมื้อ
ปวดอยู่ประมาณสองมื้อ
สองมื้อ
จั่งค่อยค่อยอ่อนลงจั่งซี้บ่
อ่อนลง คลายลง คลายลง
คลายลง
ได้แรงขึ้นก็
ครับ บัดนี้กลับมาปวดอีกบ่ครับบัดนี้
บ่ บ่ปวด
บ่ บ่ปวดเลยบ่
บ่
โอ้ ครับ จากแต่กี้
แข้งขาแต่ก่อนตรงนี้มันก็จะเจ็บเดะ ใต้ ใต้ตีนนมนี่
อ่าไต่ไต่ลิ้นปี่ลงมานี่เนาะ
จ้ะจ้ะเจ็บ
อืม
มันจะเจ็บเข้ามานี่
อืม
จ่องเข้ามาหากัน เดี๋ยวนี้หายไปแล้วบ่มี
ครับ
ค่ะ
บ่มี บ่เจ็บ
อืม บ่เหลือเลยบ่
บ่ บ่เจ็บ
มันหายไปได้จั่งใดล่ะครับ
ก็บ่รู้นะมัน มันหายไปได้จั่งใด บ่รู้ว่ามันหายไปมื้อใดจั่งซี้นะ
เออ ก็ยังงงอยู่คือกัน
<laughs> ยังงงคือกัน บ่รู้ว่ามันหายไปมื้อใดหั้นนะ
<laughs> เออ ครับ ก็คือเว้าง่ายว่าอาการปวดหัวตอนนี้ก็อ่อนลงหลาย
อ่อนลง
ครับ อาการเจ็บขาปวดขาปวดแขนปวดหลังจั่งซี้ล่ะครับ
หาย หาย หายไปเลย
เฟียงขัวจั่งซี้เดะ นะครับแต่กี้มันสิปวดเฟียงขวาแม่นบ่
ค่ะข้างนี้หมดเลย
ครับ
แต่แต่เท้าเลยขึ้นมาฮอดหัว
ครับ อืม
มึนบางเทื่อนอนกลางคืนมือนี่ มันจะมึนไป อันนี้ก็รู้สึกว่าหายไป
ครับ
ไอ้มึน
อืม
มึนหายไป
บ่เหลือแน่บ่ครับ
ก็มีบ้างนิดหน่อยอยู่เอวนี่นิดหน่อยบางทีก็บ่ถึงกับว่าให้เราเจ็บเราปวดนะแบบว่าเจ็บเทื่อจั่งซี้นะบ่ถึงกับว่า
ครับ
แต่ว่านำขานำนี่รู้สึกว่าหายไปในนี่ก็หายไปหัวนี่ก็รู้สึกว่าหายไปอยู่
อืม ครับก็ว่างั้นเหลืออยู่นิดนึง ครับแต่กี้เคยฟัง
ร้อยหนึ่งประมาณเหลืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะ
เหลือแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าดีขึ้นเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยบ่
เออ สังเกตตัวเจ้าของ
อ่า ครับที่บอกมานี่เป็นเรื่องจริงบ่ครับนี่
ถ้าเรื่องจริงคันคันโตเราอยู่ดีเราก็ต้องว่าอยู่ดีเนาะคันมันเจ็บเราก็ต้องได้ไปหาหมอแม่นบ่
จ้ะ
ครับ
แม่นบ่คือเราเจ็บเราปวดอยู่บ่ได้เดะ
ครับ
ต้องได้ไปเดะหาหมอ
อืม
อันนี้เราอยู่ดีแล้วเราก็คือสบายโตขึ้นแบบว่านอนกลางคืนก็สบายนอนหลับดี
ครับ นอนหลับแซ่บหลับนัว
จ้ะ
จ้ะ
ครับระบบขับถ่ายดีขึ้นบ่ครับ
ดีขึ้น
ระบบขับถ่ายดีขึ้นจั่งใดแหน่ครับ
ดีขึ้นแบบว่าปกติเราสิถ่ายบ่ปกติแบบว่าแล้วแต่สิแล้วแต่สิเข้าแม่นบ่ห้องน้ำยามเช้ายามเที่ยงยามแลงแล้วแต่สิเข้าบัดนี้กินยาอันกิน
ข้าวตอง
ข้าวตองนี่เนาะ
สมุนไพรตองตัวนี้
จ้ะ
ครับ
มันจะเข้าเป็นเวลา
เข้าเป็นเวลา
จ้ะตื่นเช้ามาคือเรา
เข้าเลย
เข้าเลยแล้วก็สบายท้องเราแบบว่าท้องเราว่างซี้มันก็กินอาหารได้ดีปกติเราหั้นนะ
โอ้ เออ ครับแต่กี้นี่เคยฟังแต่เขาเจ้าเป็นหลายโรค
นั่นแหละ
ดีขึ้นตอนนี้นะครับ กินเองประสบกับเจ้าของเองตอนนี้นะครับ มั่นใจบ่ครับว่าดีขึ้นญ้อนข้าวตอง
ก็มั่นใจอยู่
เอ่อที่ว่าในบทสัมภาษณ์ที่ว่าได้ฟังผ่านๆมานี่บ่ได้โม้
บ่
อ่าเป็นเรื่องจริงเนาะ <laughs> เพราะว่าเราสัมผัสกับตัวเองแล้วเนาะ
บ่จ้ะ
ครับ
แต่ก่อนก็เคยเคยนั่งฟังก็ฟังว่า เอ๊ะมันแม่นอีหลีบ่สมุนไพรซื่อซื่อสิรักษาโรคได้ดีคักปานนี้
ครับ
นั่นน่ะก็เคยแบบว่าก่อนสิซื้อหยังกินก็ต้องฟังเบิ่งก่อนเนาะไผคือกันนั่นล่ะ
อืม ครับ เพราะว่าราคามันก็สูงเนาะ
ก็ต้องฟัง จ้ะ
ข้าวตองว่ามันถูกๆพันสองนี่คิดว่าคุ้มค่าเงินเราบ่ครับ
จ้ะ ก็คิดว่าคุ้มอยู่
แพงไปบ่
ก็บ่แพง
ครับ คุ้มค่าอยู่เนาะ
สำหรับแบบว่าผู้ผู้ได้สัมผัสแล้วสิว่าบ่แพง
ครับ
แต่แต่ก่อนแม่ก็ว่าอ๋อมันคือแพงแต่ก่อนบ่ทันได้ซื้อกินเนาะก็ว่าโอ๊ยคือแพงแท้เอาเงินไสมาซื้อก็เคยนั่งคิดอยู่คือกัน
ครับ เออ
<laughs> เอาเงินไสมาซื้อ
พอขวดที่สองสั่งปั๊บเลยเนาะ
<laughs> รู้สึกมันดีขึ้นก็เอ้าก็โอ้ยาตัวนี้มันดีขึ้นก็เลยแนะนำให้หลานไผ่แหน่ให้น้องสาวกินแหน่
<laughs> ครับผม หลังจากนั้นนี้นะครับก็อ่าได้กินมาตลอดสองขวดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าว่าเป็นคะแนนความรู้สึกนะครับ คะแนนเต็มร้อยอยากจะให้จักกับสมุนไพรข้าวตองจักคะแนนครับ
อืม คะแนนเต็มร้อยบ่ก็ให้ร้อยไปไปเลยไป
ให้ร้อยไปเลยบ่กักไว้เนี่ยติ
ค่ะ บ่เพราะว่าคันกินต่อไปก็คือสิหายไปเลยอยู่
ครับซอยเชิญชวนบอกพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงนะครับให้เขาเจ้าหันมากินสมุนไพรข้าวตองแล้วก็ฝากผ่านรายการไปหาผู้ที่ฟังรายการนะครับเชิญครับ
ค่ะ
ผู้ใดที่เป็นไมเกรนคือเฮาจังซี้นะ
ก็ อืมคันผู้ใดเป็นก็คือแม่เป็นนี่ก็อยากให้กินอยากให้ดีอยากให้เซาเพราะว่ามันทรมานหลาย
ครับ
อ่าแต่แม่เคยเป็นนี่ทรมานมานี่บางเทื่อได้นอนไห้
อืม
นอนไห้เพราะว่าโอ๊ยโรคอิหยังมันคือรุมเร้าแท้นะ
ครับ
จ่มอยู่คนเดียว
อ่า
แต่ว่ามากินสมุนไพรตัวนี้มันก็ดีขึ้นแล้วก็อยากให้หมู่ให้พวกเพิ่นกินนำอยู่
บ่ต้องเสียดายเงิน
บ่ต้องเสียดายคิดคิดว่าเราซื้อแนวอื่นเราก็ซื้อ
ครับ เบิดก็อย่างอื่นบ่เป็นประโยชน์ก็เบิดไปแล้ว
อ่าหมดคือกันไปหาหมอบางเทื่อก็บ่ได้แม่นเดะลำพันนั่น
เออ ครับ
สามพันสี่พันก็เคยหมด
เอ
แต่ละเทื่อละเทื่อน่ะ
อ ก็ยัง
ยังไป
ยังไปเนาะ
อ่า
ครับเพราะฉะนั้น
ก็พอทุเลาก็ยังบ่ดีนะ
ครับนี่คือทางเลือกเนาะ
ค่ะ
ครับในการที่จะดูแลสุขภาพควบคู่กับการรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันไป ครับผมกะบทสัมภาษณ์มื้อนี้นะครับนำยศสุนทรขออนุญาตนำไปเผยแผ่ให้กับผู้ฟังทั่วๆไป ให้กับพี่น้องทั่วๆไปได้บ่ครับ
ได้
อนุญาตบ่ครับ
ค่ะ
อนุญาตอยู่เนาะ
อนุญาตอนุญาต
เออครับ
ก็อยากให้ผู้ใดเป็นก็อยากให้ดีคือกันอยากให้เซาคือกัน
ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเขาเจ้าอยากมาเยี่ยมมายามจะได้บ่ครับ
ได้คือกัน
ครับถ้ามาเยี่ยมมายามมายามแม่หยังเกาะ
แม่บรรจงสุภาดีค่ะ
อยู่บ้าน
บ้านโพนทอง
ครับผมตำบล
นาแต้
อำเภอ
คำตากล้า
จังหวัด
สกลนคร
ครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดครับแม่
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ ศูนย์แปดสอง แปดห้าสี่เจ็ดศูนย์สามสอง
ครับมื้อนี้นะครับนมยศสุนทรกับดีเจสายฝนมายามคุณแม่ฮอดเฮือนมาจ้างเว้าจักบาทครับ
ก็บ่ได้จ้างล่ะจ้ะ
<laughs> บ่ได้จ้างนะ
จ้า
บ่ได้นำพอสองสลึงนะเตี่ย
บ่จ้ะ
บ่ได้เนาะอ่าครับผมโอเคครับก็ขอขอบพระคุณคุณแม่บรรจงหลายๆเด้อที่ได้ให้เกียรติมาบอกคุยร่วมรายการกับนนยศสุนทรในรายการรอยยิ้มสุขภาพนะครับก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายดีขึ้นไปยิ่งกว่าเก่าอีก
ค่ะ
อาการปวดหลังที่ยังหลงเหลืออยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ขอให้คลายออกไหมออกจนเป็นปกติเลยนะครับเด้อ
ค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ